สวัสดีครับ วันนี้ช่างศักดิ์จะพามาชมการลบไฟถุงลมนิรภัย nissan almera ครับ คันนี้สวิตช์กุญแจเป็นแบบดอกกุญแจเสียบหมุนธรรมดานะครับ คันนี้ไฟถุงลมนิรภัยโชว์นะครับ เดี๋ยวช่างศักดิ์จะพามาชมขั้นตอนการทำครับ ขั้นแรกเปิดสวิตช์กุญแจรอไฟถุงลมนิรภัยดับ แล้วเราปิดสวิตช์กุญแจทันทีครับ
สอง
เราจะทำทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ
สาม
ครั้งที่ 3 รอไฟถุงลมดับและปิดสวิตช์กุญแจทันทีครับ ครั้งที่ 4 หลังจากครบแล้วเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ใดเสีย ไฟก็จะดับเป็นปกติครับ
มาซ่อมแอร์
เรียบร้อยครับ
น่าจะ
ไฟดับใช้ได้แล้วครับ
ถอดปลั๊ก แอร์แบ็ก แอร์แบ็กโชว์